การรู้จักตัวเองอย่างถ่องแท้ การรู้จักตัวเองอย่างถ่องแท้ โลกนี้มันวุ่นวาย เร่าร้อน มีปัญหาเยอะแยะ ถ้าเราควบคุมตัวเองไม่ได้ บังคับตัวเองไม่ได้ แล้วเราจะอยู่ในโลกได้อย่างไร ในร่างกายที่ยาววาหนาคืบกว้างศอกหนึ่งนี้ เราจะต้องหมั่นศึกษา หมั่นพิจารณา หมั่นตรวจสอบตัวเองอยู่เสมอ เพื่อให้ชีวิตก้าวหน้าขึ้น ให้เจริญงอกงามขึ้นทุกวัน ทุกเวลา วันหนึ่งสักชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง เวลามีเวลาว่างๆ เรานั่งลง หันหน้าเข้าฝาเสีย เอาเก้าอี้มาตัวหนึ่ง หันเข้ามุมใดมุมหนึ่ง แล้วก็นั่งคิดถามชีวิตของเราเอง ถามถึงเรื่องตัวเราที่เราคิด เราพูด เราทำอยู่เป็นประจำ เอามานั่งวิเคราะห์วิจัยด้วยตัวของเราเอง ค้นคว้าด้วยปัญญาที่มาจากการฟัง การอ่าน การเรียน เราก็รู้จักตัวเราขึ้น มองเห็นตัวเราขึ้นแล้วก็รู้ว่าตัวเราสะอาดหรือสกปรก โอวาทพระพรหมมังคลาจารย์ หลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ